สวัสดีครับ ชาวนาดูด่วน ราคาข้าวอัปเดตใหม่แล้วมื้อนี้นะครับเนาะ ข้าวนาปังยังร่วง ยังดิ่งยังร่วง แต่ว่าที่โชคดีก็คือข้าวหอมมะลิร้อยห้าข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้นแล้วพี่น้องอ่าเริ่มมีผลดีขึ้นเนาะครับเนาะตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ไปเบิงพี่น้องว่า จังหวัดไหนที่ดีดขึ้นสูงขนาดนี้เนาะครับเนาะ ราคาข้าวเปลือกสำหรับมื้อนี้ วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีข่าวแจ้งเตือนก่อน พยากาศแจ้งเตือนก่อนเนาะอย่าฝ่าออกแดดเด้อ ผู้ที่เฮ็ดงานกลางที่โล่งแจ้ง ให้พยายามหลบแดดไว้เนาะครับเนาะและก็กินน้ำหลายๆจิบน้ำกินน้ำหลายๆพี่น้องเพราะว่าป้องกันโรคฮีสโตรกไว้เนาะครับเนาะ อ่าแล้วอุณหภูมิร่างกายถ้าเหงื่อออกหลายๆอย่าฝ่าไปอาบน้ำให้เหงื่อมันมุดซะก่อนนั่งพักสักชั่วโมงนึง เราค่อยไปอาบน้ำเนาะครับเนาะอุณหภูมิในร่างกายเขาจะได้ปรับโตกับน้ำที่เขาอาบได้ เอาไปเบิ่งรา ไปเบิ่งราคาข้าวเนาะครับเนาะ ข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังซะก่อนแน่มีล่วงอีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดชัยนาทตะกี้สูงกว่าหมู่แล้วพี่น้องมือนี้ลดลงแล้ว ข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครสวรรค์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน พิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กำแพงเพชรรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย พิษณุโลกรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย สุพรรณบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย สุโขทัย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน พระนครศรีอยุธยารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ชัยนาทตะกี้นี่ราคาเข้าสูงกว่าหมู่ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ฮอด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย วะนะ แต่ว่ามื้อนี้ลดลงแบบพรวดลงเลยพี่น้องเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หายไปเท่าใดหูบ่หายไป เจ็ดแปดร้อย บาทต่อตัน นี่ล่วงแบบตุบเลยแล้ว แย่แล้วเนาะเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะครับเนาะ มีบ่กี่จังหวัดเด้อฮอด หนึ่งหมื่นสองพัน ตอนนี้ อุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน มาเบิ่ง ข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังที่จังหวัดไหนที่รับซื้อถึง หนึ่งหมื่นสองพัน พี่น้องมีบ่กี่จังหวัดเด้ มีจังหวัดนครสวรรค์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน สูงสุดอยู่ สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพัน จังหวัด อุทัยธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ฉะเชิงเทราจังหวัดสุดท้าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับหน้านี้เนาะครับนะจากตลาด จากตลาด กลางพี่น้องราคาตลาดกลางข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกเจ้าหน้าปัง อ่ะมาเบิ่งต่อข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังอีกหน้านึง จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปราจีนรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ราคาเดียวลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จังหวัดนครปฐม รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย อ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะ ทีนี้มาเบิ่งหน้านี่ว่าข้าวเปลือกเจ้าหน้าปังข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวแห้งเด้อ จังหวัดไหนที่รับซื้อเกิน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็จะมีจังหวัดปราจีนพี่น้อง หนึ่งหมื่นสองพัน เยอะ อ่าแล้วก็มีจังหวัด กาญจนบุรีเลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนอกนั้นล่วงเบิดแล้ว อ่านอกนั้นหลายๆจังหวัดล่วงเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ ราคาข้าวหน้าปังนะครับนะ อ่ะที่นี่มีข่าวดีสำหรับข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพี่น้องมีจังหวัดเดียวที่ดีดขึ้นมาสูงกว่าหมู่ เออมาเบิ่งจังหวัดศรีสะเกษ รับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทสูงกว่าจังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งร้อย บาทพี่น้อง อ่าตะกี้จังหวัดอำนาจเจริญนี่รับซื้อสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เด้แต่ว่าตอนนี้ลดลงมาหลายเติบ หายไปสองร้อยเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท เนี่ย อาสุรินทร์รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นครราชสีมารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย อุบลราชธานีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมืองดอกบัว ศรีสะเกษนี่พี่น้องมาเบิง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ถือว่าสุดยอดเลยเนาะครับเนาะ อ่าพ่อค้านายทุน อ่าซอยเหลือเกษตรกรชาวนาไทยเฮาราคาข้าวก็เลยขยับขึ้นสูงพี่น้อง จังหวัดบุรีรัมย์ รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มหาสารคามรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย มหาสารคามก็พอได้อยู่เนาะครับเนาะ ยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นี่ยโสธรก็พอได้อยู่ ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน อามาเบิงจังหวัดนครพนมรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย นี่นครพนมก็ดีดโตขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย แล้วซ้ำอำนาจเจริญแล้วเนาะครับเนาะ ราคาเข้าช่วง อ่าจะเข้าไปหาสัปดาห์ที่สาม ของเดือนเมษายนเนาะครับเนาะ จังหวัดสกลนคร รับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ขอนแก่นรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เอ้อขอนแก่นก็ขึ้นมาอีกห้าร้อยแล้วพี่น้องอ่าขอนแก่นราคาเข้าขยับขึ้นมาแล้วเด้อหอมมะลิหนึ่งร้อยห้า อุดรธานี หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย หนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยขนาดจังหวัดเลยนะครับเนาะ ยังดีดตัวขึ้นมาจากราคา หมื่นสองพัน ขึ้นมา สามพัน เลยรวดเดียวทีเดียวเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่ ถ้าหากว่าเกษตรกรชาวนาไทยอยู่จังหวัดเลยนี่พยายามรักษาข้าวแห้งไว้เด้อเพราะมันดีดโตขึ้นมาสูงเนาะครับเนาะ อ่ามาขายช่วง อ่าเดือนเมษา อาทิตย์แรกยังบ่ต้องขายอาทิตย์ที่สองเนี่ยเริ่มเข้าอาทิตย์ที่สองอ่าและก็เบิ่งอาทิตย์ที่สามนี่น่าช่วงสงกรานต์โอ้ ช่วงสงกรานต์ก็น่าจะขายแพงได้อยู่เนาะครับเนาะน่าจะแพงอยู่ ข้าวเปลือกปทุมธานีหน้าปังมื้อนี้ราคาคงที่ จังหวัดลพบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สุพรรณบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ชัยนาท หนึ่งหมื่นห้าพัน อุดรเอออุดรว่ะอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย สิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย อ่างทอง หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ราชบุรีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ปทุมธานี หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท นครนายก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทคือกัน แน่ราคาข้าวเปลือกปทุมธานีหน้าปัง มื้อนี้ราคาคงที่พี่น้อง แน่ข่าวดีหนึ่งข่าวคือข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาว หน้าปีขยับขึ้นคือกันพี่น้องจังหวัดขอนแก่น ขึ้นมาแล้วนะครับนะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตันก็ถือว่าราคานี่ก็สูงเติบอยู่แต่ว่ายังสู้จังหวัดชัยภูมิบ่ได้นะครับเนาะจังหวัดชัยภูมินี่ราคาข้าวเหนียวสูงกว่าหมู่คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน สูงสุดเลย ไปเบิ่งจังหวัดอุดรธานีรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย สกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย กาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน หนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย หนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน อ่าทีนี้มาเบิ่งข้าว เหนียวเม็ดคละหน้าปี อุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย นครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จังหวัดเลย หนึ่งหมื่น อำนาจเจริญ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อ่าข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละหน้าปัง จังหวัดขอนแก่นร่วงลงแล้วเด้อร่วงลงแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าราคาต่ำกว่าหมู่ก็คือร่วงลงอีกเนาะเมื่อวานนี่ถือว่าราคาต่ำเลยเด้ราคาต่ำกว่าหมู่แต่ว่ามื้อนี้ราคาร่วงลงอีกบัดนี้ จังหวัดอื่นยังบ่ทันร่วงอยู่เนาะครับเนาะ หมื่นสองพัน เบิดมื้อนี้ร่วงอีกบัดนี้ ขอนแก่นรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สกลนคร หมื่นสองพัน มหาสารคาม หมื่นสองพัน หนองคาย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยเห็นบ่ ข้าวเหนียวเม็ดคละหน้าปัง นี่แหละครับอัปเดตราคาข้าวให้ใหม่เนาะครับเนาะ อ่าราคาข้าวหอมมะลิร้อยห้าดีโตขึ้นแต่ว่าข้าวหน้าปังนี่ ก็ยังลวงอยู่ ยังลวงอยู่ยกเว้นข้าวเปลือกปทุมธานีนี่คงที่ อ่าข้าวหอมมะลิข้าวกอขอหก ข้าวหน้าปี ดีโตขึ้นมาสองจังหวัดเนาะครับเนาะก็ถือว่าจังหวัดที่สูงสุดนี่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ก็เอามาฝากมาต้อนกับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะครับเนาะอันนี้เป็นตลาดราคาข้าวจากตลาดราคากลางเนาะครับเนาะกระทรวงพาณิชย์ ที่พม่า แจ้งให้กับเกษตรกรชาวนาไทยว่า ตอนนี้เข้าไปฮอดไสแล้วราคาส่ำใดแล้วอ่าอัปเดตมือต่อมือพี่น้องมือต่อมือมือวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนาะครับเนาะที่พ่อใหญ่กานต์จะได้นำเสนอให้อัปเดตมือต่อมือบางทีเข้ามือนี้มันสูงขึ้นมาดีโตสูงขึ้นมาพอมืออื่นปุ๊บนี่ดีโตลงมาเลย บ่ถ้าเฮาไปหน้าโฮงสีแห้งหายเด้ถ้าเฮาไปหน้าโฮงสีนี่พ่อใหญ่กานต์เคยไปขายเนาะ อ่าตอนเข้าสดนี่พ่อใหญ่กานต์ไปขายบัดนี้ตอนเช้ามาเพิ่นไปขายบัดนี้ผู้อื่นไปขายบัดนี้ โอ้ได้ตันละหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยว่าซั่นโอ้ยพากันไปตอนบ่ายพ่อใหญ่กานต์เกี่ยวพ่อใหญ่กานต์ไปขายบัดนี้ราคาข้าวลดลงมาบัดนี้เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ว่าซั่น นะ มันบ่ต้องฮอดมือแหละแค่บ่กี่ชั่วโมงก็ลงได้พรวดพลาดคือกัน ราคาข้าว ขอแล้วขออีกก็บ่ขึ้นบัดนี้ขอแล้วขออีกก็บ่ได้เพิ่นว่ามันบ่ได้แล้วข้าวมันอังข้าวมันจักคำเว้าเพิ่นเนาะ <laughs> เกษตรกรชาวนาไทยเฮาก็ได้แต่พยักหน้างึกงึกงึกเอ้า ขายได้ส่ำใดก็เอาหั่นละอ่าสรุปแล้ว อ่ามันเป็นจังซี่นะครับเนาะมันบ่มีข้อต่อรอต่อเถียงกับเขาบ่มาสามารถบ่สามารถที่จะไปแบบว่าเอ้าขายแบบนี้บ่ได้ได้ซื้อราคาเท่านี้บ่ได้เนี่ยแน่มันขึ้นอยู่กับเขาเบิดเนาะเขาเป็นคนจ่ายเงินเนี่ย อ่าโรงสีนายทุนเป็นคนจ่ายเงินนะครับเนาะ แต่ว่าที่พ่อใหญ่กานต์แนะนำแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็จะมีอยู่ตลาดโคกลางการเกษตรพี่น้องแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เนาะอันนี้เพิ่นซื้อราคาเป็นธรรมให้กับเกษตรกรชาวนาไทยอยู่ ลูกชาวนาไปตั้ง ไปตั้งลานข้าวไปรับซื้อข้าวหรือว่าท่าข้าว เพิ่นก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาไปนำเว้าง่ายขายของนั่นล่ะพี่น้องเอาจนเฮาพอใจพอแล้วเนาะครับเนาะแล้ววันเว้าง่ายก็คือขอเพิ่นได้พี่น้อง เอาเพิ่นให้เต็มที่แล้วยังว่าพ่อโอ้ยแดดร้อนหลายขอค่าน้ำแข็งสักสิบสักเศร้าน่ะเพิ่นก็ให้ <laughs> เออเพิ่นก็ให้พี่น้องนี่น้ำใจต่อกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเพิ่นก็อาศัยเฮาซุปีเฮาก็ต้องอาศัยเพิ่นซุปีหั่นล่ะไปขายหั่นน่ะประจำเนาะครับเนาะ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ เข้ามารับชมแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปดีๆต่อไป ให้กับพ่อใหญ่กานต์แน่เด้อครับ